สวัสดีครับทุกคน Trick Tractor วันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับที่สำคัญคือเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงครับวันนี้ปัญหาของเราก็คือรถตกน้ำเราจะทำยังไงตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างยกตัวอย่างรถคันนี้ครับเป็นรถของลูกค้าที่ตกน้ำมานะเซ็นเซอร์ชื่อกับเบอร์โทรไว้แล้วกันนะครับผมเป็นรถ MU49 นะครับดูอาการครับคุณผู้ชมครับเสื้อตรงนี้แตกเลยครับเสื้อเพลาตรงนี้แตกเลย ถ้าดูมุมนี้จะเห็นว่าทะลุไปอีกฝั่งเลยคุณผู้ชมเห็นไหมครับคุณครับเป็นแสงรอดมาจากตรงนั้นไหมครับโอ้โห ถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นว่าทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับถึงขั้นต้องได้ลากมาเลยทีเดียวดูวิธีการแก้ไขปัญหาว่าถ้ารถตกน้ำเราควรทำยังไงครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับก็คือเราต้องตั้งสติก่อนเลยถ้ารถจะตกน้ำจริงหรือรู้ตัวว่าจะตกน้ำพยายามปิดสวิตช์เครื่องนะครับดับเครื่องให้ทันให้เครื่องดับก่อนแล้วก็เราค่อยเอาตัวรอดออกจากรถหาที่ปลอดภัยออกจากรถให้ทันแต่ก็เข้าใจสถานการณ์นะครับช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ได้ดับสวิตช์เครื่องถ้ารถไปดับในน้ำบุงบุงบุงในน้ำนี่ก็จะทำให้รถเสียหายมากขึ้นนะครับสิ่งแรกคือต้องตั้งสติให้ก่อนนะครับหลังจากนั้นไม่ว่ารถจะดับในน้ำหรือว่าเราดับสวิตช์เครื่องทันพอเราเอารถขึ้นมาได้แล้วพยายามอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องครับให้เอามาซ่อมเลยครับไล่น้ำออกให้หมดครับว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนอาการคล้ายๆอย่างนี้ครับน้ำเข้าไปในเครื่องแล้วนี่เอามาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็คือนะครับก้านสูบน่าจะขาดพอไม่มีตัวหัวลูกสูบนะครับคอยประคองตำแหน่งครับก็นะครับหมุนทิ่มไปทั่วเลยครับก็ทิ่มเสื้อแตกรอบทิศเลยครับโดยรวมแล้วค่าประเมินความเสียหายก็น่าจะ ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าระหว่างเปลี่ยนเครื่องใหม่กับเปลี่ยนอะไรซ่อมนะครับอันไหนจะคุ้มค่ากว่ากันเนาะถ้าคร่าวๆถ้าเครื่องใหม่ตัวนี้นะครับ MU49 ก็ประมาณ120,000นะครับถ้าซ่อมก็ราคาก็ไม่ต่างกันมากครับคุณผู้ชมครับ
สรุปก็คือถ้ารถตกน้ำก็ระวังในเรื่องของการสตาร์ทนะครับก็คือไล่น้ำออกให้หมดก่อนแล้วค่อยมาสตาร์ทแล้วกันนะครับ
หวังว่า Trick Tractor วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Trick Tractor bye เย่